สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะฮะโจรสลัดเจอรี่นะครับ เดี๋ยวมาดู skill ที่1กันนะฮะ เหรียญทองติดปีกเลเวล1โจรสลัดเจอรี่ผู้มั่งคั่งโยนเหรียญทองใส่แมวทำให้แมวกระเด็นออกไป skill ติดตัวนะฮะไร้เทียมทาน เมื่อใช้ item โจมตีโดนแมวจะลดความเร็วของแมวไปชั่วขณะ skill ที่2นะฮะ ถังดินปืนโจรสลัดนะครับ เลเวล1สามารถวางถังระเบิดที่ทำลายจรวดได้ เมื่อถังระเบิดถูกโจมตีจะระเบิดเร็วขึ้น ก็สำหรับ skill นะ มันเป็นตัวป่วนแมวชั้นดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะ ผมก็เล่นกับแม่นะครับ ไปเลย มาแล้ว ผมไม่ชอบแมวตัวนี้เลยนะ มันรู้สึกว่ามันเหมือนโกงเกินไปอะทูเดิลกาโลนะฮะ มันมี skill พ่นน้ำหอมอะพ่นได้ทั่วเลยอะ แล้วก็มี skill แบบหัวใจ พอหนูมาใกล้ๆมันก็จะลอยไปใช่ไหมแล้วพอเราแบบ มันก็จะเลื่อนรถไปเรื่อยๆนะฮะ โกงมากเลยผมว่า แต่ถ้าเล่นไม่เป็นก็ สู้ได้นะ แม่ผมเป็นลุงเพสนะฮะ เพื่อน2คนเลย ผมไม่ได้ดูนะด่านอะไรไม่ได้มองนะ นี่ด่านด่านเรือนี่ ผมไปห้องกัปตันนะ แม่ผมก็ไปดาดฟ้า หรือเปล่า ไม่รู้ แม่ผมเป็น player คนที่4นะ ผมเอาเค้ก EXP ก่อน เก็บมาแล้ว1อัน เพื่อนช่วยกันเก็บเร็ว เดี๋ยวแมวมา เอ้ย มีน้ำยาซ่อนกายอีกแล้ว นี่ อันนี้นะ น้ำยาซ่อนกาย ผมไม่รู้แมวอยู่ไหนนะ แมวอาจจะซุ่มแปะซุ่มแปะอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้นะฮะ เฮ้ย EXP อยู่ตรงนี้ อุ้ยแมวมาแล้ว ห้องตันด้วย ไงดีล่ะ แหวนโดดลงมา แมวอยู่ข้างบนนะครับ ที่ผมไปอะ ไปห้องข้างล่างดีกว่า4 3 2 1เฮ้ยแมวมา แมวอยู่ใกล้ๆห้องผมเลยอะ ผมว่าผมไปห้องครัวดีกว่าไปห้องครัวดีกว่า โอ้โห เริ่มมาก็เจอกับดักหนูซะแล้ว ผมหาชีสก่อนผมว่าในห้องนี้น่าจะมีชีสนะ เนี่ยเจอชีสแล้ว เพื่อนหยิบ เจอชีส2ก้อนเลย เฮ้ยใครโดนใครโดน เฮ้ย
อะไรมันมีโล่เหรอพีพีที่มันมีพลังขึ้นมา ฮะ พีพีมันมีวงขึ้นมา
แม่ผมถามนะ
มันคืออะไร
มีโล่ไงแม่ผมงงนะคะว่าคืออะไรนะ นี่เพื่อนชุลมุนกับแมวอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมล่องหนอยู่นะ ถือเหรียญ
โอ้ยหล่น
เพื่อนโดนจับอีกแล้ว ผมต้องให้พังเก้าอี้ซะและ แม่ระวัง ผมถือเหรียญก่อนทำให้แมวกระเด็น อุ้ย เพื่อนก็อย่าเพิ่งเล่นกับแมวได้ไหม ปลาทุกคนหนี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 เลยหนีเลย เก้าอี้ตรงไหนมีเก้าอี้อีก ผมหนีก่อนหนีก่อนผมหนีก่อน ผมหาเก้าอี้ก่อนนะมันตัวนี้มันต้องระเบิดเก้าอี้แมวนะ ที่เป็นจรวดนะครับ ไหนอะไหนแมว โดนแล้วโดน แมวโดนแมวโดน โอ้จุกจุก ผมจุกผมจุก เฮ้ยเห็นน้ำยาอะไรเมื่อกี้ เฮ้ย แม่ ฮันแน่ ปลาโดนด้วยปิดตาอยู่ ผมหนีแล้ว หยิบของไปด้วย ช่วยกันผลักชีสก้อนสุดท้าย เฮ้ยแมวฉีดน้ำหอมที่ไหนอะ เดี๋ยวทุกคนไปพังกำแพงผมระเบิดเก้าอี้ตรงนี้ไม่ดีกว่า
อยู่ไหนกำแพงอยู่ข้างล่างเหรอ
กำแพงอยู่ดาดฟ้านะครับ ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปเร็ว โอ๊ย ทุกคนอย่าขวางแมวล่องหนแมวล่องหนผมเห็นแมวอยู่นะ เห็นแบบแมวกระโดดอะ <laughs> เฮ้ยแมวมันอยู่นี่ เร็ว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  ผมเอานี่ก่อน มันมี ไอ้นี่ด้วยอ่ะ ผมแกะกล่องแกะกล่อง เฮ้ยเสียงนกด้วยนะฮะ พอดีผมเอาน้อง โซดากับชาเย็นออกมานะ ผมหนีก่อนผมหนีก่อน แมวไล่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ ผมหนีแล้วผมหนีแล้ว ระเบิดผมตั้งระเบิด โอ้ย ผมเข้าประตูแล้ว เพื่อนเข้าเร็วเพื่อนเข้าเร็ว ขนาดแมวที่โกก็ไม่สามารถทำ อะไรตัวแบบ
ไอ้
ตัวโกง
ไอ้จุ๊บ
โกงของผมได้นะ
ไอ้จุ๊บจุ๊บมันอ่ะมันตามไปไกลเลยนะแม่วิ่งหนีไปไกลมันก็ตามตาม
แม่ผมบอกว่าไอ้ที่เป็นหัวใจเนี่ยของแมวนะฮะ มันแม่วิ่งอ่ะมันตามไปไกลเลยนะ
มันไม่หายเลย
เพราะว่า ไอเนี่ย จุ๊บเนี่ยมันต้อง เป็นด่านที่มีประตูเท่านั้นนะถึงจะแบบปิดกั้นไม่ให้มันมาหาเราได้นะครับ ต้องรอนานมากกว่ามันจะหายไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว โจรสลัดเจอรี่นะฮะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย